Alphard ราคาร่วงไป 2 ล้านกว่าคุณผู้ชมน่าซื้อไหมคันนี้นะฮะเป็นรถครอบครัวนะครับสุดหรูสุดหราเลยนะฮะประหยัดไปจากป้ายแดง 2 ล้านกว่านะครับราคาดีด้วยนะฮะคันนี้ใครชอบใครสนใจนะบอกได้เลยว่าต้องไปตามดูต่อในคลิปเต็มรายละเอียดเนี่ยผมแจ้งไว้หมดราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไป 2 ล้านกว่า และเป็นตัว ไฮบริดด้วยนะครับผมใครสนใจหารถไว้ใช้อยู่นะครับตามผมไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดคอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่กันกับรถสุดหรูสไตล์พรีเมียมผู้บริหารหน่อยละกันนะครับกับ Toyota Alphard คุณผู้ชม 2.5 นะฮะ X นะครับ E4 Hybrid นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมไฮบริดนะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับผมประหยัดแน่นอนคุณผู้ชม 20 กว่าโลลิตรแน่นอนนี้เห็นนะฮะประหยัดไม่พอนะครับหรูหราสมฐานะอีกต่างหากนะฮะคันนี้ใครที่อยากจะได้เป็นรถครอบครัวนะครับสุดหรูนะผมแนะนำในคันนี้เลยป้ายแดงเขาขายกัน4ล้านกว่านะครับแต่พอเนี้ยเวลาผ่านกาลเวลามาเนี่ยพอเป็นมือสองเนี่ยเหลือเพียงราคาแค่ 1,599,000 บาทคุณผู้ชมแล้วฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ10,000 19,000 20,000ประมาณนี้20,000ต้นๆนะคุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์นะไม่ใช้เงินออกรถนะแล้ว 20,000 ต้นที่ผมพูดเนี่ยนี่คือตลอดอายุสัญญานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถว่าสภาพเป็นยังไงคุณผู้ชมน่าใช้อยู่ไหมนะครับกับตัวนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับแบบว่า เบนซินผสมไฮบริดแบบ ประหยัดคุณผู้ชมนะครับเซนเซอร์เนี่ยมีมาให้ครบแล้วนะฮะและตัวนี้คุณผู้ชมนะครับ wrap สติกเกอร์มาให้ด้วยนะฮะปกติเนี่ย หลายคนสงสัยว่าเฮ้ย Alphard มีสีนี้ด้วยเหรอเทาๆนี่ มีด้วยเหรอไม่มีนะครับอันนี้คือไป wrap มาคุณผู้ชมอย่างดีเลยนะครับ wrap เป็นสีเทาอ่อนนะคุณผู้ชมนี่หล่อมาก นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ ห้องเครื่องเดิมโช้คอัพเดิมนะครับ ปรับแค่สีสติกเกอร์นั่นเองสีเดิมเขาเป็นสีขาวคุณผู้ชมสีขาวมุกนะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากได้สีนี้นะครับอยากจะกลับเป็นสีขาวก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะก็ราคาดีเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็น E4 Hybrid คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวดูงาน wrap ของเขาคุณผู้ชมเนี่ย เนียนมากนะฮะถ้า wrap เองนี่มีไม่ต่ำกว่า 30,000 แน่นอนนะครับน่าจะไม่อยู่ด้วย 30,000 นะฮะเนี่ยดูสันเหลี่ยมตัวฝาโปรงนี่ ยังคมยังสวยอยู่เลยกระจังด้านหน้าสีโครเมียมนะคุณผู้ชมป้ายทะเบียนเดี๋ยวดึงคืนนะคุณผู้ชมไม่ได้ป้ายนี้ไปนะครับผมเจ้าของเดิมก็ขอดึงคืนนะครับขอกลับนั่นเองหรือใครอยากจะได้นะฮะหลังไมค์มาหาผมได้เลย886นะครับถ้าอยากจะได้ก็ขายด้วยนะคุณผู้ชมนะป้ายทะเบียนนะฮะ ไฟนะครับเป็น Full LED Projector Lens Daytime Running Light แบบ 2 ชั้น ไฟเลี้ยวแบบ Sequential คุณผู้ชมไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาครบนะครับชิ้นงานโครเมียมตัวแรงต่างนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ขัดให้เงาเหมือนใหม่แน่นอนนะครับไฟทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผมแรปมาค่อนข้างเนียนคุณผู้ชมนะฮะโลโก้ไฮบริดมาครบนะครับยางขอบ 16 แม็กขอบ 16 ยางขนาด 106/104 นะครับผมแล้วก็ R16 นั่นเองนะฮะอันนี้ก็บอกได้เลยว่า ยางยังดีอยู่ยางปี 23 ยางโยโกฮาม่านะครับดิสเบรก ABS ทั้งหมด 4 ล้อคุณผู้ชมและดูจานดิสนะครับจานเบรกนะไม่มีร่องรอยสนิมเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมโช้คอัพช่วงล่างนะครับมีการปรับเซตมาให้เรียบร้อยนะครับผม โมมาให้เรียบร้อยนะฮะนุ่มแน่นอนกระจกนะฮะเป็นเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาคุณผู้ชม นี่ปั๊มโตโยต้ามานะครับผมกระจกโตโยต้าเดิมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันกันรังสี UV ได้ค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มข้างในเนี่ยข้างนอกเนี่ยเห็นมืดแบบนี้นะข้างในเนี่ยสว่างมากคุณผู้ชมมองเห็นชัดสุดๆนะครับชิ้นงานโครเมียมรอบตัวรถเนี่ยไม่มีเก่าเลยนะครับกระจกมี blind spot เปิดปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมนี่ นะครับมี blind spot monitor มาให้นะครับผมมือเปิดโครเมียมสวยๆนะ โหประตูสวยงามมากเนี่ยด้านในจะเป็นสีขาวนะคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม นะครับตัวแผงนะครับผมที่วางแขนพักศอกนี่ก็จะเป็นสีครีมสีเบจนะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะฮะ โลโก้เอาผาดสวยๆ นะครับ scuff plate ตรงพื้นปั๊มเอาผาดแบบนี้แล้วก็ตัว รหัสนะฮะแผ่นเพจนะคุณผู้ชม คือแผ่นเพจเดิมแท้นะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนมาเลยน็อตกลอนประตูแรงต่างทุกอย่างใหม่หมดให้ดูสปอตเม็ดอาร์คคุณผู้ชมนะครับ สปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับคมสวยชัดเจนโครงสร้างตัวรถเดิมมีตรวจรถให้แน่นอนนะครับรถไม่มีการย้อมแมวไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณผู้ชมและเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าอย่างดีคุณผู้ชมนี่ ฝั่งคนนั่งข้างคนขับจะปรับพับ manual คุณผู้ชม6ทิศทางนี่แล้วตัวเบาะนะครับยังนุ่มอยู่เลยนะฮะนั่งสบายข้อดีเบาะผ้าคือนั่งสบายมากๆภายในจะเป็นโทนสีเบจคุณผู้ชมคอนโซลเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะฮะนี่สวยไหมนะครับลำโพงจัดมาให้เดิมๆนะครับคันนี้ลำโพงเดิมก็ว้าวแล้วคุณผู้ชมประตูสไลด์นะครับผมรางเลื่อนทั้งสองฝั่งเป็นไฟฟ้าสั่งการด้วยรีโมทได้นะครับผมตัวนี้ภายในหรูหราเราจงเราจับนะครับพี่ๆที่ท่านไหนนะครับที่มีญาติผู้ใหญ่นะครับ อยากจะขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะผมแนะนำเป็นคันนี้เลยเพราะมันไม่ได้สูงมากคุณผู้ชม Toyota Alphard นะครับเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะตอนนี้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันสูงจากพื้นไม่เท่าไหร่เองนะฮะ นี่ นะครับ scuff plate ปั๊ม Alphard เดี๋ยวทำความสะอาดเก็บงานให้นะคุณผู้ชมก่อนปล่อย ตัวเบาะนะครับ ปรับพับ manual ได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สบายๆเลยนะ มีที่วางขาแบบนี้นอนได้สบายเลยคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับด้านในจะเป็นสีขาวคุณผู้ชมสวยมาก นะและด้านบนนะครับจะเป็นเรียกได้ว่าซันรูฟหน้าหลัง นี่คุณผู้ชม สวยไหมมีไฟ ambient light ให้รอบคันนะครับ อันนี้คือเดิมนะ จอกลางมีมาครบนะครับ ตัวนี้ ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับผมในเรื่องของไฟ ambient light นะครับ ปรับสีได้นี่เห็นไหม ปรับสีได้เลยว่าจะเอาสีไหนนะครับผม ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแล้วนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคุณผู้ชมนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะ เก็บของมีรีโมทมาให้นะครับผมตัวนี้มีช่องชาร์จ USB ให้นะฮะสภาพสวยกริบนะครับ เบาะเบอร์นะฮะปรับพับนอนเอนได้เลยคุณผู้ชมนี่รางเลื่อนแบบนี้ รางเลื่อนตรงนี้ก็ยาวอยู่เลยคุณผู้ชมนี่ เบาะแถว2แถว3นะครับผมไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยนะฮะมีที่วางแขนปรับพับเก็บได้มาให้แบบนี้ นะครับ ด้านในเนี่ยสีเดิมๆสีขาวนะ นี่ติ๊กเกอร์อยู่ครบคุณผู้ชมนะครับ ด้านหลังกว้างสบายนะฮะ นั่งเนี่ยโหอย่างกับราชาคุณผู้ชมนะครับเดินไปเจรจาธุรกิจนะขับคันนี้ไปไม่มีเขินไม่มีอายนะครับสวยมากนะดิสเบรกล้อเลอะสวยๆแบบนี้ นะครับ ล้อเดิมนะขอบ 16 นะครับไฟท้ายเป็นลาย guiding แบบ LED คุณผู้ชม นะเป็นเส้น LED เลยนะครับลาย guiding โลโก้ Alphard ติดครบชัดเจนคุณผู้ชมนี่ โลโก้ E4 โลโก้ไฮบริดมาครบ ระบบแบตไฮบริดเนี่ยรับประกันให้ด้วยนะคุณผู้ชมรับประกันให้ ประกัน warranty ศูนย์เนี่ย10 ปีแต่ว่าตัวนี้ปี 19 ก็เหลืออีกประมาณ 6 ปีนะครับ นี่ และไล่ฝ้าครีบฉลาม shark fin ฝาท้ายนะครับผม ใหญ่ๆแบบนี้นะครับให้ดูคุณผู้ชม นี่กว้างๆแบบนี้เลยนะฮะหรูหรานั่งสบายเบาะแถว3เนี่ยปรับพับแขวนได้นะครับแล้วภายในกว้างๆแบบนี้เลย โอ้โหอย่างกับเจ้าชายเลยคุณผู้ชมนะครับ1,599,000 บาทนะครับผมคุณผู้ชมโช้คอัพนะครับเดิมตัวแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนี่ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหลุมยางอะไหล่ นะครับ หลุมยางอะไหล่ ด้านใน นะครับก็จะเป็นผ้าสักหลาดปิดไว้แบบนี้นะครับสภาพสวยไฟเฟยมีครบนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวไฟเดี๋ยวผมจัดการให้ดูแลให้รางน้ำนะครับสปอตนะอันนี้ก็จะเป็นติ๊กเกอร์ในการ wrap มานะครับผมเนี่ยก็จะเป็นติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับผมแต่ติ๊กเกอร์ตัวนี้นะฮะไม่ใช่วัสดุกะโหลกกะลาแน่นอนคุณผู้ชม นะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโช้คอัพฝาท้ายโช้คอัพแน่นอนนะครับ ราคา1,500,000นะคุณผู้ชมป้ายแดงเนี่ยเกือบ4 ล้านนะ สวยมากนะครับผมนี่ รอบคันให้ดูได้เลย นะสภาพสวยจริงนะฮะใครอยากเดินทางมาทดลอง test drive ทดลองขับได้หมดเลยนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยไม่มีการเฉี่ยวการชนการขูดมาเลยนะครับก็ ราคาดีแบบนี้นะครับรีบเลยนะติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับเบาะแถว3นะฮะนั่งง่ายนะครับเข้าสบายคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งก่อนเลย นะฮะนี่ และขาเนี่ยเบาะเนี่ยปรับโอ้โหนอนได้เลยคุณผู้ชมนี่ เบาะนุ่มๆนะฮะมีที่วางแขนมีแอร์หลังนะฮะไฟด้านหลังมีให้ครบเลยทุกแถวทุกตอน นะฮะไฟ ambient light สวยๆนะฮะเดินทางไปเจรจาคุยธุรกิจนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมก็ฟรีดาวน์ได้นะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมใครอยากสนใจติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับเบาะรับรองคาทรงคาซีทให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างคุณผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะฮะโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้อยู่แล้วรถเกรด A แน่นอนนะครับผม ประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติคุณผู้ชม นะครับ มาดูกัน นะฮะ ซอกน็อตสวยๆนะครับติ๊กเกอร์เดิมแท้นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะฮะคันนี้ กุญแจเป็นระบบ Smart Entry Keyless แล้วคุณผู้ชมนะครับผมตัวนี้นี่ กุญแจแค่อยู่ใกล้รถนะครับแล้วก็สั่งเปิดประตูปิดประตูได้นะครับสไลด์สองข้างได้ นะฮะ ขออนุญาตปิดประตูเข้ามาก่อนนะ กดสตาร์ทก่อนเลยคุณผู้ชม นะครับ นี่ ปึ๊บมาให้ อันนี้คือผม สตาร์ทแล้วนะคุณผู้ชม เงียบไหมนะฮะเงียบมากๆเพราะว่าเป็นไฮบริดนะฮะเบนซินผสมไฟฟ้านั่นเองนะครับผมใช้ไฟฟ้ามาร่วมด้วยทำให้การออกตัวดีขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้น smooth ขึ้นนะครับใช้มอเตอร์เข้ามาช่วยในการออกตัวก็ทำได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชมนะครับตัวนี้มีปุ่ม push start นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ปิดประตูนะครับล็อกประตูได้นะครับล็อกสัญญาณการขโมยได้หมดเลยนะฮะนามบัตรอยู่ครบเดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูนะด้านหลังนะครับกระจกเป็นออโต้ทุกบานคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กคุณผู้ชมตัวนี้มีที่วางแก้วให้ด้านบนจะเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้ นะครับปรับพับเก็บเลื่อนได้นะฮะตัวนี้นี่ก็จะบอกได้เลยว่าเปิดฝากระโปรงไว้ไหมทำอะไรไว้ไหมนะครับผมอยู่ด้านหน้าจอสี TFT ตรงนี้นะครับ ครบเลยคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วเบาะคนขับเนี่ย ก็เป็นปรับพับ manual นะฮะขออภัยด้วยเมื่อกี้เข้าใจผิดว่าเป็นไฟฟ้านะครับเป็น manual นั่นเองนะฮะแต่ก็ดูแลง่ายคุณผู้ชมเบาะนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะฮะถ้าไปซื้อแยกนี่ก็ 30,000 มีแน่นอนนะครับผมเบาะมือสองนะฮะ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นไฟฟ้า EPS คุณผู้ชมพวงมาลัยไม่หนักเลยนะฮะมี Adaptive Cruise Control ช่วยด้วยนะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าแจ้งเตือนการออกนอกเลนเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดมีครบนะครับ เพิ่มเสียงวางสายรับสายได้หมดเลยนะฮะหน้าปัดเดินไมล์เป็นหน้าจอสีแบบ TFT คุณผู้ชมนะครับมาตรวัดเรืองแสงนะเป็นระบบไฮบริดนะฮะแสงสีน้ำเงินแบบนี้เลขไมล์ 118,457 กิโลก็ไม่ได้ถือว่าเยอะคุณผู้ชมสำหรับรถที่ เป็นเรียกได้ว่ารถหน่วยงานระดับบอส big boss ผู้บริหารใช้เลยนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะฮะ ปรับได้หมดนะฮะคุณผู้ชมนี่ ตัว parking sensor นะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเปิดฝาท้ายนะครับ แอร์เป็นฟอกอากาศ Nano E นะฮะคุณผู้ชมกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนสามารถปรับได้หมดไฟด้านหลังด้านหน้านะครับอุณหภูมิแอร์เราสามารถปรับได้ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย นะครับน้ำมันเติมไปให้แล้วนะฮะไม่ต้องไปเติมเพิ่มคุณผู้ชมใครจะซื้อในนามบุคคลซื้อในนามบริษัทจดไว้ใช้งานในนามบริษัท ติดต่อหาผมได้เลยนะครับส่วนรถของแถมผมมีให้แน่นอนหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับเป็น Android นะครับผมหน้าจอทัชสกรีนก็ติดมาเพิ่มนะคันนี้นะครับลื่นๆแบบนี้เลย แรม64นะคุณผู้ชม Play Store นะครับ YouTube Netflix เล่นได้ดูได้หมด นะครับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับ เพลงเพลิงนะฮะจัดได้คุณผู้ชมนี่ เปิดได้เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นปรับความสว่างได้ นะครับ เสียงเสริงดีเครื่องเสียงดีคุณผู้ชม เนี่ย เสียงมันออกมารอบทิศทางเลยนะครับ ยิ่งข้างหลังนี้ยิ่งเสียงดีนะคุณผู้ชมดู นะฮะโอ้โหเสียงดีมากนะฮะ ลำโพงดีมีกล้องถอยให้นะครับในตัวนะคุณผู้ชม นะครับ เวลาเราถอยเนี่ยเสียงเพลงก็จะลดอัตโนมัตินะครับผม เวลาเราถอยเนี่ยก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับผมกล้องเชื่อมต่อกับจอตรงกลางนะครับ เห็นไหมเวลาถอยเสียงเพลงก็จะเบาลง นะครับ มาจีนมาเลยนะฮะคุณผู้ชมแอร์เป็นระบบออโต้นะ Dual Channel นะแยกปรับซ้ายขวาได้เทคโนโลยีฟอกอากาศแบบ Nano E นะฮะกรองฝุ่น PM 2.5 ได้เป็นแอร์ออโต้คุณผู้ชมคอนโซลตรงกลางด้านล่างนะครับจะเป็นลายไม้นะครับผสมสีโครเมียมด้านในสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่แอร์ Dual Channel นะครับ Dual Zone เบรกมือไฟฟ้าคุณผู้ชม มาพร้อมปุ่มโฮ EV Mode การเลื่อนไหล Eco Mode มีให้ครบคุณผู้ชมเกียร์แบบขั้นบันไดเป็นเบนซินผสมไฟฟ้านะคุณผู้ชมคันนี้ ดูนะครับสวยมากนะฮะ ก็ ใครชอบใครสนใจอยู่นะครับติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 คุณผู้ชมนะครับ ตัวเล่มนะฮะไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับมีให้ครบนะคุณผู้ชมกุญแจสำรองเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะแอร์แบ็กรอบคันคุณผู้ชม ไฟนี่ครบเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับเปิดประตูได้นะครับสวิตช์ด้านบนเห็นไหม มีเปิดประตูสั่งการเปิดประตูได้นี่แบบนี้ นะครับ สวยมาก แล้วใช้งานได้จริงด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะ สั่งปิดก็ได้นี่ นะครับ ไฟนะครับติดครบทุกดวงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนปล่อยก่อนส่งมอบนะครับ กระจกตัดแสงออโต้คุณผู้ชมนี่จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับเวลาเราจะถอยหลังมองที่กระจกตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เพิ่ม โอกาสนะครับลดโอกาสในการ เฉี่ยวชนได้มากนะคุณผู้ชมกล้องนี่ก็มีให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวฝาโปร่งหน่อยละกันตัวห้องเครื่องก่อนละกันว่าดียังไงนะครับแต่รวมๆแล้วคันนี้ใหม่มากคุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ปี 2019 รถก็ไม่ได้เก่ามากแล้วประหยัดน้ำมัน 20 กว่าโลลิตรคุณผู้ชมนะครับพาไปดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับว่าเครื่องยนต์สภาพยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ก็ ให้ดูโครงสร้างหลักๆคุณผู้ชมน็อตเห็นไหมคานปีกนกซ้ายขวาคุณผู้ชมไม่มีถอดไม่มีขัดนะครับผมสภาพเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเก็บงานรายละเอียดอีกทีนะครับฝาเครื่องห้องเครื่องดูรวมๆแล้วไม่เคยมีถอดมีแกะนะระบบไฮบริดใช้งานได้ปกติคุณผู้ชม น้ำมันเบนซินผสมไฟฟ้านะครับฝาเดิมโตโยต้านี่ปั๊มมาไม่เคยทำสีสีน้ำเงินขออภัยสีขาวนะฮะไม่เคยทำสีแต่ wrap สีมาคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมไม่ได้ทำสีจริงๆนะฮะแต่ wrap สีมานะฮะคันนี้ 2.5 ระบบไฮบริดเป็น E4 นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมตะกุยหน้าตะกุยหลังได้เลยนะฮะเป็น 4 wheel drive เขาเรียกว่าไม่ได้ 4 wheel drive เป็นคือขับเคลื่อน all time เลยคุณผู้ชม4ล้อระบบ 4 E4 นะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนนะฮะใครที่สนใจเอาผ่านคันนี้ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 ได้เลยเซลล์โนดออโต้ยินดีให้บริการใครอยากจะมาทดลอง test drive ทดลองขับนะครับติดต่อโทรหาได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ